Toyota Fortuner สีขาวนะคะพี่ๆจ๋ามากันอีกแล้วค่ะผ่อนเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นสำหรับสีขาวมุกในรุ่น 2.4V 2WD คันนี้นะคะรถปี 2019 คุณพี่คะผ่อนเดือนละ 15,000 บาทรายได้ 30,000 ขึ้นไปออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะใครมองหาอยู่สเปคนี้คุณพี่จ๋ารอคอยรอช้าไม่ได้นะเพราะว่ารถมันมาไวไปไวค่อนข้างเป็นสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับตลาดรถยนต์มือสองถ้าพี่ๆมองหารถที่น่าไว้ใจนะคะรับประกันคุณภาพได้ไม่ต้องขับไปซ่อมไปคุณพี่ค่ะหามิกกี้เพชรยนต์ได้เลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะวันนี้มิกกี้พาพี่ๆมาชมรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะคุณพี่ตัวนี้เนี่ยปรับสภาพมาเรียบร้อยนะคะเป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งใครที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งรถครอบครัวรถ PPV อยู่นะคะคุณพี่จ๋าสีขาวตัวนี้ต้องรู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันฮิตมากๆเลยในตลาดรถยนต์มือสองนะคะสำหรับ Toyota Fortuner 2.4V ตัวนี้ได้เป็นขับ 2 2WD นะคะแล้วก็มากันกับสีขาวมุกเลยป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 1,445,000 บาทวันนี้นะคะเหลืออยู่ 899,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ขาแล้วก็เป็นตัวรถที่สภาพสวยมากๆแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ตอนเข้ามานะคะคุณพี่ขาก็ได้เห็นแล้วแหละได้ลองเทสไดรฟ์แล้วนะสภาพสวยมากๆเลยนะคะคุณพี่ขาผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ขาใครมองหาอยู่ก็พลาดไม่ได้ด้วยประกันทั้งปวง มิกกี้ จะพาพี่ๆ ไปดูรถสวยๆกันนะคะเสียงดังนิดนึงนะช่วงเลิกงานนะคะวันนี้ติดภารกิจทั้งวันเลยเพิ่งมาว่างถ่ายให้นะก็เลยอัปเดตให้นะจ๊ะคุณพี่จ๋า ไปดูรายละเอียดตัวรถกันเริ่มที่โคมไฟด้านหน้าเลยคุณพี่ให้ดูรายละเอียดตัวโคมไฟนะคะว่ามันไม่มีแตกลายงาไม่มีเสื่อมสภาพไม่มีรอยไอน้ำเกาะหรือรอยสะเก็ดหินหินดีดเลยฝากระโปรงของเขาเนี่ยเป็นสีขาวมุก white pearl นะตัวถังของเขาไม่มีรอยหินดีดนะคะไม่มีสีด่างสีผิวเปลือกส้มไม่มีเลยคุณพี่กันชนด้านหน้านะคะสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยหักหรือไปเบียดกับขอบฟุตบาทมาเลยนะมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้เนี่ยไฟโปรเจคเตอร์เลนนะข้างในแล้วก็เป็นไฟ bi-beam LED ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าแม็กของเขาได้เป็นล้ออลอย 6 รูขนาดขอบ 18 นิ้วไปแล้วก็รัดมาด้วยยางปี 2022 เลยทั้ง 4 เส้นนะคะคุณพี่ดิสเบรกแล้วทั้ง 4 ล้อเลยนะจ๊ะกระจกมองข้างของเขาสีเดียวกันกับตัวรถค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้พับไฟฟ้าได้นะกระจกพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยคุณพี่เป็นรถที่จดปลายปีนะคะปี 2019 ด้วยคันนี้นะรถจดปลายปีเดือนธันวาเลยอัตรา แรงม้าของเขาเนี่ยคุณพี่จ๋ากำลังแรงม้าเขาอยู่ที่ 150 แรงม้าเลยนะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลลิตรนะสำหรับ Fortuner คันนี้ คุณพี่คะประตูท้ายไฟฟ้าของเขาเนี่ยก็สภาพสมบูรณ์ค้ำโช้คไม่มีรั่วไม่มีแตกไม่มีหักนะตัวนี้ได้สปอยเลอร์ไปแล้วด้วยเรียบร้อย ด้านบนได้เสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะคะ หลังคาไม่มีสีด่างสีลอกไม่มีรอยบุบรอยยุบของตัวหลังคาเนาะคุณพี่ แล้วก็ประตูท้ายของเขาเนี่ยมีตำแหน่งกล้องถอยให้ด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะจ๊ะคุณพี่จ๋าไป มาดูกันคุณพี่มาดูกันใครมองหารถสวยๆอยู่นะคุณพี่จ๋าบอกเลยห้ามพลาดนะห้ามพลาดเลยสำหรับ Fortuner คันนี้เนี่ยคุณพี่ผ่อนเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเดือนละ 15,000 บาท มือจับของเขาเป็นโครเมียมนะคะ คุณพี่ค่ะมือจับของเขาเป็นโครเมียม สภาพสวยเลยทั้ง4บานเลยนะ ได้มือโครเมียมไปแล้วก็ด้านในของเขาเนี่ยได้เป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่อยากให้เห็นรายละเอียดตัวเบาะชัดเจนกว่านี้พี่ๆค่ะใครสะดวกเข้ามาชมรถกันได้เลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณพี่ค่ะเปิดทำการทุกวันเลย เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นคุณพี่ 130,000 กิโลสำหรับตัว Fortuner 2.4V คันนี้นะคะ คุณพี่ขับ 2 เดี๋ยวมิกกี้ไปเปิดด้านในให้ดู จะได้เห็นรายละเอียดตัวรถชัดๆเนาะ นี่เลยค่ะคุณพี่จ๋าชัดขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะสำหรับตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ สีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลย น้ำตาลช็อกโกแลตนะ สภาพสมบูรณ์ ปีกข้างไม่ล้มแทบจะไม่มีรอยย่นเลยนะคะ ปุ่ม Push Start มาพร้อมกุญแจ Smart Keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ปุ่ม Push Start ของเขาจะอยู่ตรงนี้ เราก็ไปดูด้านในกันคุณพี่ มาดูด้านในกันค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยแอร์แบ็กรอบคันเบาะคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะจ๊ะคุณพี่จ๋ามา สตาร์ทรถไปพร้อมๆกันเลย นี่เลยค่ะคุณพี่จ๋าให้เห็นมุมมองกว้างๆก่อนเนาะ ตัวนี้เนี่ยคุณพี่เรื่องรายละเอียด detail ตัวรถนะคะ ค่อนข้างมาได้เยอะนี่เลย ประตูท้าย เปิดไว้นะคะเขาก็มีเตือนว่าประตูปิดไม่สนิทเนาะ แล้วก็ขออนุญาตเบาเสียงลมนิดนึง ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเครื่องยนต์ดีเซลในตัวเครื่อง 2004 นะ 150 แรงม้านะจ๊ะคุณพี่จ๋าแล้วก็ประตูปิดไม่สนิทนะ ขออนุญาต ประตูบานหลังปิดไม่สนิทเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเขาก็มาครบเนาะให้ไปดูตัวอื่นก่อนนะจ๊ะคุณพี่จ๋าพวงมาลัย control ทุกอย่างได้จากตรงนี้เลยนะ ปุ่ม control นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีเกียร์ paddle shift มาให้เล่นด้วยนะคุณพี่ มีเกียร์ paddle shift มาให้เล่นด้วยหลังคอพวงมาลัยนะจ๊ะ มาไปดูกันต่อไปดูกันต่อคำนวณอัตราการสิ้นเปลืองเรื่องความปลอดภัยมีป้องกันการลื่นไถลนะคะ RCTA อะไรอย่างเงี้ยมีให้ครบหมดเลยนะคุณพี่ แล้วก็มีช่วยออกตัวทางลาดชันด้วยนะจ๊ะ ใครมองหาอยู่นะ คุณพี่จ๋าคุ้มแน่นอนคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 15,000 บาท สมุดคู่มือสำเนาเล่มเอกสารอะไรอย่างเงี้ย อยู่ครบเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ากล่อง cool box ไว้แช่เครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจมีให้แล้วเรียบร้อย แอร์แบ็กรอบคัน แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้มีกล้องถอยพร้อมกับตัวกะระยะเลนไกด์ให้นะคุณพี่เซ็นเซอร์ก็มีให้แล้วเรียบร้อย แผงบังแดดนะคะ ก็มีนี่เลยคุณพี่จ๋า เจ้าของเดิมไปจับมือเปิดมาอย่างนี้ด้วย นะคะ มีไฟอ่านแผนที่ให้ แล้วก็มีกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะ เพื่อความปลอดภัยมาครบครันคุณพี่ ขับทางไกลได้ดีมากๆเลยนะ ใครมองหาอยู่นะคะ คุณพี่จ๋า ก็ติดต่อมิกกี้มาได้เลย เดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Fortuner 2.4V ขับ 2 ปี 2019 ไมล์แค่ 130,000 โลนะคะ คุณพี่จ๋าตัวนี้ 899,000 บาทเท่านั้น คุณพี่ไม่อยากให้พลาดเลย อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้คุณพี่ทักหามิกกี้ได้เลยนะคะ ตัวรถเนี่ยมิกกี้พาดูคร่าวๆก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นไลฟ์ให้ด้วยคุณพี่ขาใครมองหาอยู่นะ ก็มาติดต่อได้เลยที่ช่องการติดต่อด้านล่างนะคะ เดี๋ยวมิกกี้ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้พร้อมทั้งรูปรอบคัน แล้วก็รายละเอียดเรทผ่อนแล้วก็ตารางเรทดอกเบี้ยเนาะ ถ้าพี่ๆสนใจคันนี้หรือว่าชอบป้ายทะเบียนหาสีขาวอยู่นะคะ คุณพี่มิกกี้เพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ออกรถกับมิกกี้โดยตรงได้เลย ส่งรถสไลด์และจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยจ้า ยังไงก็โทรมาได้เลยนะคะมิกกี้รอพี่ๆ เจ้าของคนถัดไปโทรมาอยู่จ้า